เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ประธานสภาสั่งฝ่ายเลขาธิการดูแลใกล้ชิดปมน้ำฝนรั่วในห้องประชุมชี้สสลงพื้นที่พบประชาชนเป็นเรื่องปกติช่วงปิดสมัยประชุม นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้ที่ปรึกษาติดตามและตรวจสอบความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารรัฐสภาโดยเฉพาะข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งซึ่งได้ให้รายงานความคืบหน้าการตรวจสอบทุกสัปดาห์แต่ต้องยอมรับว่าอาคารใหม่ขนาดใหญ่ย่อมมีความบกพร่องก็ต้องแก้ไขกันไปเรื่อยๆซึ่งฝ่ายเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและฝ่ายอาคารสถานที่เป็นผู้ดูแลความคืบหน้าทั้งหมดจุดไหนมีปัญหาก็ต้องแก้ไขปรับปรุงโดยเฉพาะในห้องประชุมใหญ่จะมีน้ำรั่วอีกไม่ได้หากในอนาคตมีฝนตกหนักอีกจะเป็นปัญหาจึงได้กำชับและติดตามเรื่องนี้เป็นพิเศษขณะเดียวกันประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการลงพื้นที่ของสสในขณะนี้ว่าเป็นเรื่องปกติในช่วงปิดสมัยประชุมสสจะลงพื้นที่พบปะประชาชนแต่ช่วงนี้เป็นข่าวอาจเป็นเพราะอยู่ในช่วงที่มีภัยพิบัติจึงลงพื้นที่กันบ่อยขึ้นเช่นเดียวกับตนเองที่ลงพื้นที่แจกหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เพิ่งมาทำหลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องการยุบสภาส่วนคนในรัฐบาลแยกย้ายกันลงพื้นที่ต่างๆก็ถือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะดูแลความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ ด้านโฆษกรัฐบาลเผยรัฐบาลน้อมรับเสียงสะท้อนประชาชนนายกรัฐมนตรีมอบวิษณุพิจารณาวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก นายธนกรวังบุญคงชนะเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรับฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับวันหยุดราชการประจำภาคโดยมอบหมายนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพิจารณากำหนดวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออกในช่วงวันเทศกาลที่เหมาะสมภายในปีนี้ต่อไปทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษและกำหนดวันหยุดราชการประจำภูมิภาครวมทั้งการเลื่อนวันหยุดชดเชยวันหยุดราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วยวันหยุดประจำภาคเหนือคือวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกสิบสี่ คือประเพณีไหว้พระธาตุภาคอีสานคือวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม หกสิบสี่ ประเพณีงานบุญบั้งไฟภาคใต้คือวันพุธที่ หก ตุลาคม หกสิบสี่ ประเพณีสารทเดือนสิบและภาคกลางคือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบสี่ เทศกาลออกพรรษาโดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้มีหนังสือเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องวันหยุดชดเชยและวันหยุดราชการประจำภาคกลางในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมแนบประกาศคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการเรื่องการจัดตั้งกลุ่มจังหวัดและกำหนดจังหวัดที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการของกลุ่มจังหวัดฉบับที่สามให้จังหวัดและส่วนราชการทราบแล้วค่ะ ทั้งนี้ยังคงเหลือภาคตะวันออกนะคะที่ยังไม่มีการกำหนดวันหยุดราชการประจำภาคพลเอกประยุทธ์เอาใจใส่กับทุกความเห็นของประชาชนเมื่อทราบว่ารัฐบาลยังไม่ได้มีการประกาศวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออกจึงมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามพิจารณาวันหรือเทศกาลสำคัญภายในช่วงระยะเวลาที่เหลือของปีนี้เพื่อกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออกให้พี่น้องประชาชนได้ใช้เวลาในวันหยุดอยู่ร่วมกับครอบครัวทำกิจกรรมพิเศษหรือท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกับภาคอื่นๆของไทยที่ได้ใช้วันหยุดราชการไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่ช่างภาพช่องสามนำลูกสาววัยแปดขวบแจ้งความเอาผิดหนุ่มลามกคลั่งไคล้เด็กสาวเพิ่มสอบประวัติพบหลอกเหยื่อแล้วหลายราย นายสุรณรงค์อารามเรืองช่างภาพสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามนำบุตรสาววัยแปดขวบเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายศักดิ์ชัยสุทธาภักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปีชาวจังหวัดชุมพรในข้อหาชักจูงยุยงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กกระทำการอันมีลักษณะลามกอนาจารซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับจากกรณีที่นายศักดิ์ชัยผู้ถูกกล่าวหาได้ปลอมตัวเป็นเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีเข้าไปทักแชทเพื่อขอเป็นเพื่อนในอินสตาแกรมของบุตรสาวก่อนที่จะมีการแลกไลน์และขอให้ส่งภาพโป๊เปลือยจนทำให้เหยื่อหลงเชื่ออีกทั้งยังใช้กลอุบายขอให้บุตรสาวดึงเข้าร่วมในกลุ่มเรียนออนไลน์เนื่องจากอยู่ในช่วงเรียนออนไลน์เพราะโควิด สิบเก้า เพื่อหลอกเหยื่อรายอื่นจนกระทั่งถูกตำรวจไซเบอร์จับกุมตัวดำเนินคดีก่อนที่จะได้รับการประกันตัวชั่วคราวเมื่อสามเดือนที่แล้วค่ะโดยวันนี้ทางผู้เสียหายมองว่าการดำเนินคดีกับคนร้ายข้อหายังไม่ครอบคลุมจึงมาแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมโดยพนักงานสอบสวนได้ประสานทีมสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำและจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีเพิ่มเบื้องต้นจากการตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์มือถือของผู้ถูกกล่าวหาพบว่ามีการก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับเด็กหญิงในพื้นที่จังหวัดชุมพรอีกหลายรายโดยมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มอีกหนึ่งรายแล้วลักษณะพฤติกรรมของคนร้ายจะชอบคลั่งไคล้เด็กสาวอายุน้อยๆระหว่าง แปดถึงสิบเอ็ด ปีด้านนายสุรณรงค์กล่าวว่าวันนี้ต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีเพิ่มเติมกับผู้ถูกกล่าวหาเนื่องจากเกรงว่าผู้ถูกกล่าวหาหลังได้รับการประกันตัวจะไปก่อเหตุซ้ำในลักษณะเดียวกันอีกจึงฝากเตือนไปยังผู้ปกครองว่าการใช้มือถือของบุตรหลานแม้จะมีความจำเป็นแต่ก็มีโทษดังนั้นผู้ปกครองจึงต้องคอยจับตาและดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.